สวัสดีครับสำหรับคอนเทนต์นี้ก่อนปิดร้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าทองเก่าไม่ใช่ว่าจะเปอร์เซ็นต์ไม่ดีทั้งหมดนะครับอันนี้เขาบอกว่าเกินสามสิบปีนะครับแต่อันนี้น่าจะเป็นยุคใหม่ครับสำหรับอันนี้นะครับหลอมแล้วส่วนมากจะไม่เกิน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแหวนอยู่ที่วงละห้าสิบตังค์นะครับส่วนอันนี้เป็นทองอยู่ประมาณสักสามสิบปีนะครับสำหรับชุดนี้ครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าอันนี้ครับทองเก่าไม่ใช่ว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ดีเสมอไปนะครับอย่างยกตัวอย่างอันนี้นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เก้าสิบสี่เองผิวมันที่เช็คได้ครับส่วนอันนี้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีอยู่เส้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเส้นนี้เป็นทองเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราจะหลอมรวมกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราก็จะมาดูว่ามันจะเหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถ้าเหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคุณจะได้บาทละ ห้าหมื่นสองพัน สำหรับราคาวันนี้เราไปหลอมพร้อมกันเลยครับก่อนอื่นขอดูน้ำหนักสักหน่อยนะครับ เรามาดูน้ำหนักพร้อมนะครับว่าทั้งหมดหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับอันนี้หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นะครับประมาณสิบสองบาทกับอีกหนึ่งสลึงนะครับ ถ่ายยังคุณ โอเคเดี๋ยวเราไปหลอมพร้อมกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ก่อนจะหลอมทองรูปพรรณเส้นนี้นะครับชุดนี้นะครับเรามาทำความเข้าใจกันสักหน่อยครับว่าทำไมต้องหลอมขายครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นร้านทองเราเป็นร้านรับหลอมนะครับเราหลอมเพื่อเช็คเปอร์เซ็นต์ครับเพื่อให้ได้มาตรฐานและเราจะซื้อตามที่เขากำหนดนะครับทำไมร้านทองถึงไม่หลอมครับเขาจะส่องที่ยี่ห้อครับแล้วเขาก็สามารถบ่งบอกได้ว่าร้านไหนเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คุณจะสังเกตว่าถ้าคุณไปขายคืนร้านทองบางทีถ้าไม่ใช่ซื้อจากร้านเขาเขาจะกดราคามากครับผมจะแนะนำเลยครับถ้าร้านไหนกดเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมแนะนำอย่าไปขายครับเพราะว่าเขามีกำหนดให้หัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับและที่สำคัญนะครับทุกวันนี้มีการตรวจสอบเปอร์เซ็นต์ครับส่วนมากมันจะได้มาตรฐานการทำทองรูปพรรณนะครับเนื้อทองที่ใช้ทำคือ เก้าสิบหกจุดห้า หลังทำหนึ่งบาทจะเหลือประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับทุกวันนี้ถ้าสองบาทจะเหลือประมาณสัก เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามบาทสี่บาทห้าบาทต้องได้เก้าสิบห้าครับแต่ที่ผมหลอมมาหลายชุดหลายเส้นหรือว่าจำนวนเยอะแล้วเต็มที่ได้แค่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มีทั้งทองเก่าและทองใหม่เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเขาจะได้บาทละเท่าไหร่ครับถ้าไปที่ไหนแล้วโดนกดราคาเกินจริงนึกถึงผมได้ครับเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งนะครับตำบลดอนคาอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ปล่อยให้มันหลอมไปสักพักหนึ่งครับขอเริ่มแห้งแล้วครับ มีหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเราต้องหลอมขายครับอันนี้ครับอันนี้จะเป็นทองที่เปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับแต่ทองรูปพรรณนะครับเขามีมาตรฐานให้ใช้ทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำเป็นทองรูปพรรณทั่วไปนะครับแต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีเราต้องสั่งทำนะครับแต่ส่วนมากในบ้านเราเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นผิวทองที่ เก้าสิบหกจุดห้า ทำหลังทำก็จะต่ำตามที่ผมบอกเลยนะครับหลายคนก็ไม่รู้ก็มีว่าน้ำหนักหนึ่งบาทหนักอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับทองรูปพรรณนะครับน้ำหนักหนึ่งบาทหนักอยู่ที่ สิบห้าจุดสองศูนย์ สองบาทหนักอยู่ที่ สามสิ จุดสี่ศูนย์ นะครับสามบาทหนักอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหกศูนย์ นะครับสี่บาทหนักอยู่ที่ หกสิบจุดแปดศูนย์ ห้าบาทหนักอยู่เจ็ดสิบหกกรัมนะครับคราวนี้เรามาดูทองคำแท่งครับทองคำแท่งจะมีน้ำหนักที่เยอะกว่าทองรูปพรรณนะครับถ้าเป็นแท่งละหนึ่งบาทจะหนักอยู่ที่ สิบห้าจุดสองสี่สี่ นะครับถ้าเป็นสองบาทจะหนักอยู่ที่ สามสิบ จุดสี่แปด นะครับถ้าเป็นสามบาทจะหนักอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ดสอง นะครับถ้าเป็นสี่บาทจะหนักอยู่ที่หกสิบเอ็ดกรัมนะครับถ้าเป็นห้าบาททองคำแท่งจะหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดสองศูนย์ นะครับมันจะต่างกันเล็กน้อยนะครับสำหรับทองรูปพรรณครับถ้าคุณซื้อเก็บสะสมผมแนะนำให้ซื้อเป็นทองคำแท่งนะครับเพราะเวลาขายจะได้ไม่โดนหักเวลาซื้อก็ซื้อถูกกว่าทองรูปพรรณบาทละเป็นพันเลยนะครับเวลาขายก็ได้ราคาดีกว่าทองรูปพรรณบาทละหลายพันเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อเก็บสะสมนะครับผมแนะนำให้ซื้อเป็นทองคำแท่งนะครับที่มีน้ำหนักอย่างน้อยต้องห้าสิบตังค์ขึ้นไปนะครับถ้าต่ำกว่านี้คุณจะเสียค่าบล็อกแพงนะครับมันจะได้กำไรช้าครับแต่ถ้าเลยห้าสิบตังค์ขึ้นไปมันจะมีกำไรที่ไวมากครับประมาณเดือนสองเดือนเราก็สามารถทำกำไรได้กำไรกับทองได้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสีเลยว่าหลังหลอมจะเหลือเก้าสิบสี่หรือเปล่านะครับ ดูจากสีแล้วนะครับรู้สึกว่ามันจะซีดไปหน่อยนะครับมันจะซีดไปหน่อยครับทางนี้แดงแต่ข้างหลังมันออกเขียวๆนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นดีกว่าว่าจะถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าไปกันเลยครับราคาไปพร้อมครับก่อนที่เราจะสรุปราคานะครับเรามาทำความเข้าใจกันสักหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนหลอมแล้วจะเป็นเปอร์เซ็นต์นี้นะครับส่วนมากที่ผมเจอจะอยู่แค่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อันนี้พิเศษคือหลอมแล้วได้ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดเก้า ครับส่วนการตรวจสอบราคาที่ผมคิดให้ดูตรงนี้นะครับมันมีวันระบุแล้วก็ปีระบุแล้วก็เวลาระบุนะครับว่าผมคิดให้ตอนไหนคุณสามารถเปรียบเทียบย้อนหลังได้เลยนะครับเรามาสรุปราคากันเลยครับเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้คือ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดเก้า มีเงินผสมอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ มีทองแดงอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับน้ำหนักหลังหลอมเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหกห้า ได้กรัมละ สามพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทยอดรวมทั้งหมดคือ หกแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสาม บาทเฉลี่ยแล้วได้บาทละ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทถ้าไปขายทองรูปพรรณที่ไหนโดนกดเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมแนะนำให้คุณเดินหนีนะครับขนาดผมเป็นแค่ร้านรับซื้อเศษผมยังซื้อได้ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ากดราคาเกินจริงนะครับถ้าโดนกดราคาเกินจริงเดินทางมาหาผมได้เลยแล้วตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านทัยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนร้านทัยมาวินจะหยุดทุกวันหวยออกนะครับ